ที่จริงผมต้องเอาคลิปวิดีโอนี้นะ ครับขอกราบสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามานะผมไม่ได้สวัสดีไม่ได้ทักทายนะครับอยู่กับบ่าวกนคนเขาในการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับเขาได้แควนยะลาครับไก่เบตงก็ร้อยแสดงว่าไม่ธรรมดานะ พอได้แควนยะลาถึงนี่ก็ร้านอาหารพื้นบ้านนี่เพิ่มมาแล้วในตอนแรกนะยังแต่ร้านอาหารพื้นบ้านภาคใต้ของสงขลาหาดใหญ่นะพอได้แควนยะลาถึงคราวนี้ มาแล้วไก่เบตงเข้าแล้วเนี่ยเริ่มเข้าแล้วเห็นไหมไก่เบตงเริ่มเข้าเดี๋ยวทำท่าอีได้ไอ อาหารพื้นบ้านของยะลามาเพิ่มลาวนะ อาหารไปลาเพิ่มลาวแล้วก็นี่ร้านนี้เรียบร้อยเลยคราวนี้ดังระเบิดระเบ้อเลยคราวนี้ อันนี้กอยทะเลนะไปกินกันได้นะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะสมาชิกแฟนคลับมาของ การถ่ายทอดสดบ่าวกนคนเขาในนะครับก็อยากให้เข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญนะครับก็คือช่วงของบ่าวกนให้เลขนะครับ และ รัฐบาลไทยประจำวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2565นะครับ ออกแน่นอนนะครับสำหรับงวดวันที่1นี้นะครับส่วน บ่าวกน จะให้แนวทางในเรื่องของตัวเลขนะครับไว้จำนวน3เลขด้วยกัน มีเลขเด่น เลขรอง และเลขดับหรือเลขที่ไม่คิดว่าจะเข้าข่ายในรางวัลที่1นะครับ และนับเวลาต่อจากนี้ไป ช่วงบ่าวกนให้เลข จะขอนำเสนอตัวเลข ที่มีโอกาสและมีสิทธิ์ มีสถิติโอกาสสูง ที่จะมาขึ้นในรางวัลที่1ของวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2565และ เลขที่บ่าวกนให้ นั่นก็คือเลข แทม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 ปุ่ม เด่น0รอง7แอด ฟังอีกครั้งนะครับ รัฐบาลไทยประจำวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2565บ่าวกนให้ไว้เลขเด่น0รอง7และไม่เพียงเท่านั้นนะครับตามหลักสถิติของบ่าวกนต้องให้จำนวนครบที่3ตัวเลขและเลขตัวที่3ที่บ่าวกนคิดว่างวดนี้ไม่น่าจะขึ้นไม่น่าจะมาแน่นอน มีความเป็นไปได้สูง นั่นก็คือเลข3ครับ เลข 3 เป็นเลขที่คิดว่าไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ตอนหัวต้น ตอนต้นคลิป ตอนต้นถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ คุณสถิตาแกบอกว่าเลข 3 เนี่ยมีโอกาสมาล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ตามหลักสถิติของบ่าวกนบอกว่า งวดนี้ 3 จะดับนะ 3 จะไม่มา เอาละ มีสองเรื่องสองราวที่มาคุยกันแล้วมันมาเกิดการไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า อันไหนที่มันจะชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลข 3 นะครับกากบาทมาทิ้งไปสำหรับสถิติของบ่าวกน มันไม่ควรจะมาไม่ควรจะขึ้นนะครับ นั่นแหละครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องมาตรวจสอบนะ เพราะบ่าวกนบอกแล้วว่าของบ่าวกนเนี่ยไม่ใช่หลักของไสยศาสตร์ แต่เป็นหลักสถิติของเรื่องตัวเลข ความน่าจะเป็นของตัวเลขที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ ในแต่ละงวดเท่านั้นนะครับ ความผิดพลาดก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าความน่าจะเป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไป มันเป็นเหมือนการพยากรณ์นะครับ อยากจะฝากนะครับท่าน FC แฟนคลับ หรือผู้ที่ติดตามในช่องการถ่ายทอดสดของบ่าวกนคนเขาในว่านะครับบ่าวกนเองนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ แต่ที่มาชี้แจงในเรื่องตัวเลขเนี่ยอยากจะทำสถิติว่าสิ่งที่บ่าวกนบอก สิ่งที่บ่าวกนกล่าวนะครับ มันมีโอกาส มากน้อยเพียงใดนะครับ ที่จะถูกต้องตามหลักสถิติของตัวเลขแต่ละงวดแต่ละงวดของรัฐบาลไทยที่ออกมาในรูปแบบของสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับ ใครมีข้อสงสัย เสนอแนะ แนะนำไม่บายอกไม่มาใจเรื่องใดนะครับอันนี้คือไคลแม็กของการถ่ายทอดสดนะใครดูไม่ทันใครดูไม่ได้กลับไปย้อนดูเองนะครับ ตัวเลขของบ่าวกนให้ไว้แล้วอย่างชัดเจนแน่นชัดแน่นนะครับ นะครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ที่ช่องบ่าวกนคนเขาในพิมพ์ยาวเลยในช่องใครใน YouTube นะครับว่าบ่าวกนคนเขาในสามารถไปดูการถ่ายทอดสดย้อนหลังได้ทุกตอนนะครับบ่าวกนเก็บไว้แล้ว ทุกตอนทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ช่องทางอีกหลายๆช่องทางนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวกนคนเขาในด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาด คลิปวิดีโอ และการถ่ายทอดสดของบ่าวกนที่จะเกิดขึ้นในโอกาสถัดๆไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากยินดีนะกับทุกคนนะนายเจมีร้านเด็ดมากไปเจอมานะครับ โอ้คุยกันแชทลุยทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ ในช่องทางของ Facebook นะของการถ่ายทอดสดเนี่ยนายเจแกว่าจังหูหมดนะ บ่าวกนสนใจกินหอยสุราษฎร์ไหมครับ เขาในถิ่นเช็คอินระวังดักตีนะ ผมมีร้านเด็ดมากไปเจอมา ตัว <laughs> อย่าเละช่องบ่าวกน แลก่อนครับ เดี๋ยวก็เช็ดกันทีหลังนะ ไปแลกันให้เสร็จสรรพก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เช็ดนะครับ ร้านหอยนะ อ๋อ หอยใหญ่นะ ร้านนั้นนะ ร้านหอยใหญ่ไหมครับ คุณกิต ทองงำ ไอ้นี่คือที่สุราษฎร์ธานีใช่ไหม เมืองหอยใหญ่ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องไปสักทีนะ คุณกิต ทองงำนะ ต้องไปสักที เดี๋ยวร้านเด็ดที่คุณว่านี่ เดี๋ยวผมจะต้องรีวิวให้กับสมาชิกของช่องบ่าวกนคนเขาในด้วยนะ ว่าไปกินมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ร้านหอยใหญ่ที่เจ้าเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ย อะไรมา เขาเรียกว่าสนับสนุนมานะ ว่าเป็นอย่างไรนะ นั่นแหละ ดีใจมากครับ ดีใจมาก หอยใหญ่ไข่ดำนะครับ หอยใหญ่ไข่ดำนะครับ นายเจแกบอกมาแล้ว หอยใหญ่ไข่ดำนะ ก็บางทีก็ดำมั่งครับ เพราะว่ามันแดงมามากแล้วนะ มันก็ต้องดำเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่ามันเอาไอ้นู้นไง นี่เราแหลงถึงไข่เค็มนะ เพราะว่าก่อนอีแดงกัน มันต้องดำมาก่อนนะ มันโปกกับไอ้ดินอะไรโจ้นะ กินแล้วมีพลัง อะไรนะ หรอยรุงรังใช่ไหม หอยรุงรังใช่ไหม บางอันนะ เพลงนั้นดังอยู่พักไง กินแล้วมีพลังรุงรังอะไรโจ้ แหลงเล่าร้องมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคนจำได้หมดนะครับว่าเพลงอะไรนะ กินแล้วมีพลัง จำได้ไหม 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 คุณกิต ทองงำ กินแล้วมีพลัง ไอ้ไหรรุงรัง บายใจนะ คุณกิต ทองงำแกทำงานบายใจนะครับเนี่ย คนมีงานมีการทำนะครับ ก็บายใจแบบเนี้ย ถ้าคนไม่มีงานมีการทำก็ไม่บายใจนะครับ คนที่เหนื่อยกับว่างเว้นจากการทำงานก็มาพักผ่อนนะครับ ฟังบ่าวกนแหลงพร่ำเพรื่อได้นะ พร่ำเพรื่อทุกเวลา อันไหน อันไหน บายอกบายใจนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้ก็คงจะพูดกันประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะมาก เจ็บคอนะ บ่าวกนก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แหลงอยู่คนเดียวนี่ไม่ใครแหลงด้วยเลยนะครับ แหลงอยู่คนเดียว แหลงกันจนเหนื่อยนะครับ บางทีแหลงกันจนคอแห้งหมดแล้วนะ ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจที่เข้ามาชื่นชมนะครับ กับช่องการทางถ่ายทอดสดนะ เพ้อเจ้อครับ คนโสด ใครโสดลาว คุณกิต ทองงำ คุณโสดได้ลาว แล้วคุณโสดบ่อยจังอะนะ คุณกิตนะ คุณกิต ทองงำ โสดแข็งนะครับ วันก่อนโสดทิ้งแล้ว นี่วันนี้โสดได้ลาวนะครับ เจอผมทุกที โสดทุกทีนะ โสดลูกสี่ไหมครับ ไม่ใช่นะ น้องนายเจนะ โสดไม่ใช่ลูกสี่นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีแควนมีภรรยาปกปิดไหม นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เรื่องโสดเนี่ย โสดนั้นโสดจริงครับ แต่โสดสนิทไหม ไม่มั่นใจนะ นายเจ ต้องไปปรึกษากันเอาเองนะครับ อันนี้นะ แต่ว่านุการันตีมาแล้วนะ แต่ว่าผมโสดจริงๆ นะ ผมโสดจริงๆ นะ โสดแล้วจริงๆ นะ จะไม่ทอดทิ้ง โสดจริงนะ โสดจริงจังเลย ชอบคนแบบไหนครับ คุณกิต ทองงำ ชอบผู้สาวแบบไหนครับ ชอบผู้สาวขาเลาะ หรือชอบผู้สาวขาเรียนครับ ไม่มีแควนครับผม เมียไม่ให้มี แต่ว่า ร้ายกาจจริงๆ นะ นายเจนี่แกนี่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ถึงว่าทำไมเนี่ย น้ำตาลขึ้นเกาะแล้ววันก่อนนะครับ ไอ้บ้ายนอนบ้านทุกคืนนะ ก็ธรรมดาครับ คุณกิต ทองงำ ผมนี่ไม่รู้เลยว่าพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับ ผมชอบขาสั้นครับ ก็ขาสั้นขึ้นมาแล้วนะ ก็อยากให้มีความสุขนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาแบบนั้นนะ อย่าเลือกเอาที่ไม่ชอบนะครับ เพราะว่าอยู่กันได้ไม่นานนะครับ บอกแล้วว่า คนเราเนี่ยต้องทำในสิ่งที่ชอบนะ ถึงจะอยู่ได้นาน ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ชอบนั้นอยู่แป๊บเดียวอยู่ได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็ต้องฉายแวกแฉกวายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะ กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เลือกเอาสิ่งที่ชอบนะ เพราะถ้าเราเลือกในสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยรับรองได้เลยเราอยู่กันเราทำกับมันไม่ได้ไม่นานนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะต้องเลือกสิ่งที่ชอบนะ นี่พอแหลงเรื่องนี้นี่ผมนึกขึ้นได้เรื่องหนึ่งนะครับ ผมเห็นคู่รักสวีวีวีหนึ่งคู่นะครับ วันก่อนนะ ผมเห็นแล้วชาตินี้ ผมคิดว่าเนี่ยคู่รักคู่นี้นะเป็นคู่รักที่น่าจะดีนักนะ เป็นคู่รักที่น่าสนใจนะ คือเขาเป็นลักษณะของเฮฟวี่เมทัลนะ ถ้าเป็นเขาเรียกว่าแนวเพลงเนี่ยนะ เป็นคู่รักแบบเฮฟวี่เมทัลนะ คือเขาโหดใส่กันตลอดนี่ คือด่ากันตลอดนะ ไอ้ปลาด ไอ้ปลีด ไอ้โปลดมั่งนะ ผม ไอ้คือเซนเซอร์นะ นี่คำจริงๆ คำมันเป็นคำสบถนะ พอด่ากันเตือนหนอกนุกนี่ จ้า คู่รัก อันคู่รักแบบในวัดโคนะ ก็มีกันนะ ผมไม่เข้าใจนะทีแรกนะว่าเขารักกันจริงหรือว่าเขาวิบกันนะ ตกลงพอถามไปถามมาบอกก็เป็นสามีภรรยากันนะ ก็เป็นสามีภรรยากันนะ แต่ว่าอันนี้ เพราะว่าก็เป็นสายฮาร์ดคอร์ พอแหลงกันถึงอะ ไอ้ปลูด ไอ้ปลาด ทำอะไรอะ ไอ้ปลูด ทำอะไรอะ ไอ้ปลาด อะไรเงี้ยนะครับ นะ น่าให้แหล่งข่าวนู้นที่ว่าที่วิ่งนู้น มาทำข่าวสักทีนะ มาสืบสักทีนะ ที่ว่าสืบเรื่องเพื่อนแกไง ที่ว่าแกอยู่ที่อะไรนะ อะไร นครไหม อะไรแหละ จูอะไรโชน นั่นไง ที่ว่าแกทำข่าวเรื่องเพื่อนนะ ให้แกมาสืบครอบครัวนี้ทีดิ ว่าน่าหรอยนะ ผมว่านะ คือมันเป็นคู่รักแนวใหม่ แนวฮาร์ดคอร์นะ หรือว่ามีอยู่นานแล้วก็ไม่รู้ ว่าผมไม่รู้นะ ผมก็งงกันว่าคนรักกันก็แบบนี้นะครับนะ แล้วบ่าวกนชอบอะไรครับ ผมเป็นคนชอบคนโรแมนติกนะ ผมชอบโรแมนติกนะ แต่ว่าผมไม่ใช่คนโรแมนติก แต่ผมชอบความโรแมนติกนะ ใครโรแมนติกมา ผมโรแมนติกรอบแมตช์นะครับ ชอบมากนะ แต่ก็นั่นนะครับ เฟ้นหานะครับ เขาเรียกว่า อะคาเดมี่แฟนตาเซียนะ เฟ้นหาเรื่อยๆ นะว่าจะทำยังไงนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ในช่องบ่าวกนคนเขาในนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเลข สถิติเรื่องของตัวเลขนะครับ ย้อนกรอกลับไปดูเองนะ กรอนะ ภาษาบ้านเรานะ หรือว่าย้อนกลับไปดูเองนะครับ นะ อย่าให้มันต้องไอ้นู้นนะครับ ชอบแนวร็อกแอนด์โรลไหมครับ ร็อกแอนด์โรลเนี่ยบางทีก็ชอบเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ใช้ได้ ใช้ได้นะ คือเอาเปรียบเทียบเป็นลูกม่วงดีกว่านะคุณกิตตองงามคือถ้าว่าลูกม่วงเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะมีหลายรสชาตินะคือผมชอบแบบลูกม่วงเบากัน คุณกิตตองงาม เปรี้ยวจี๊ดสะใจนะยำได้ทุกเอาไปยำกับทุกเมนูได้หมดเลยนะเพราะว่ามันเปรี้ยวยำแทนลูกนาวได้เลยนะอันไหนคุณกิตทองงามชอบลูกม่วงแบบไหนออกร่องหรือว่าอะไร ชอบออกร่องชอบเขียวเสวยหรือชอบม่วงอะไร ถ้าผมชอบม่วงเบานะม่วงเบา มันบอยโจกวายใจเปรี้ยวซีดจับใจอะไรแบบนี้ชอบไปผมใช่ไหม นะครับก็ บางคนพูดมาเยอะแล้วนะสำหรับวันนี้ก็คงจะพูดคุยกันเพียงเท่านี้น่าจะได้แล้ว นะไม่ชอบม่วงแรดเลยครับ <laughs> ทำไมครับคุณกิตตองงามชอบม่วงแรดเหรอเติบกินร้อยไหมอ่ะ คุณกิตตองงามผมว่ากินไม่ร้อยนะผม บางทีมันหวานแรงก็เลี่ยนไง คุณกิตตองงาม ใช่ไหมลูกม่วงบางทีมันหวานแรงมันก็เลี่ยนลาวกินได้ไม่นานไง มันตัดเลี่ยนต้องหาของตัดเลี่ยนเนี่ยผมบางทีติดเลี่ยนเนี่ยมันกินได้ยากกินได้ไม่นาน นะคุณกิตตองงามนะ เข้าใจไหมอ่ะ ต้องเข้าใจตะกี้ลาวนะคุณกิตตองงามนี่ผ่านจริงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมนะครับเข้ากับช่องทางของบ่าวกนคนเขาในเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับบ่าวกนคนเขาในก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแรงนะครับพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับเพื่อนฝูงสมัครพรรคพวกสมาชิกต่างๆนะครับที่เข้ามาชื่นชมนะครับขอบคุณกับการกระทืบไลค์สำหรับการกดไลค์กดแชร์ที่ให้อย่างล้นหลามเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์มีความสุขกันทุกคนนะครับ หลับแล้วก็ฝันถึงสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ ฝันแล้วก็อยากจะให้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับมีความสุขกันตลอดไปนะครับ อย่าได้ มีความผิดหวังนะขอบคุณมากครับสำหรับเส้นทางรวยดีครับคุณกิตตองงาม แล้วทุกคนจะมีความสุขนะครับ แล้วก็จะร่ำจะรวยนะครับมีกินมีใช้ไปด้วยกันครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับบ่าวกนคนเขาในก็ต้องลาแฟนคลับสมาชิกทุกท่านไปก่อนด้วยเพียงเท่านี้นะครับโชคดีก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับสวัสดี หลับฝันดีกันนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับใน2สัปดาห์ข้างหน้านะครับกับงวดต่อไปวันที่16พฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็โชคดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายครับผม